พ่อของดีครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ย่างหลายครับ บักหอยหน้าครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ เก็บบักหอยหน้าไปต้ม กินมองได้ครับนี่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  ย่างหลายครับ เก็บไปต้มเก็บไปใส่แค่หน่อยๆมันเนี่ย แต่ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเออ เจ๊ครับเบิ่งว่า เป็นแนวเดียวครับ โอ้ย่างหลาย ออกมาจากหน้าเขาเจ้าเขาเกี่ยวเขาแล้วครับเขาปล่อยน้ำเขามา เนี่ยครับคู่กันอยู่เพีย เจอ หลายครับ หาถุงใส่ก่อนนะพี่น้อง <laughs> เก็บมาได้สักพักหนึ่งนะครับมือเนี่ยเบิ่งเอาวะ นี่ครับ หอยหน้าย่างหลายพี่น้อง เก็บไป ต้มครับนี่โอ้ตั้งนี่หอยหลายครับ ต้องไปแช่น้ำจังน้อยน่าจะอ้วนนะครับ จะพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ เอามาได้เป็น รถกระบะตัวนี้ผู้ใดมาเอามาเอาเด้อครับเด้อหอยหน้าพระเจ้าปล่อยน้ำใหม่ เจ้าสิเฮ็ดหน้าครับ เจ้าสิปั้น ปลูกเขาหน้าปังครับ ปล่อยน้ำเขามา ก่อนหน้านี้หอยก็สิอยู่ใน ดินครับ พอมีน้ำหอยก็ออกมานี่ นี่ ดักปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา มาเก็บใส่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ นะครับ เดี๋ยวครับหอยหน้าล้วนๆ โอ้บ่บาดบ่ไหวแล้วครับนี่ เสียน้องมาเก็บซอยอยู่ครับ มาหาหนูได้พี่น้องมาบอกหอยหน้า เก็บบังหอยเสือว่ะ นี่จ้ะหนูบ่ทันพอเอาตัวอยู่บ่เอาเลย หาหอยก่อน หอย หอย หอยเนี่ยโอ้ เก็บประวัติประไหว ครับ จะข้าวกันครับ สองเลย นะครับ อันนี้เขาเจ้าน้ำดีเนาะมาจากลำตะคองครับ อืมหอยไหม ไอ้น้องต้น พี่น้องเออของดีครับเก็บอะไรกับบ่เบิดดอก โอ้น่ะคู่กันอยู่พุ่นน่ะ เบิ่งครับ เก็บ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  เก็บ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  จะไปใส่บางลั่นให้พี่น้องเบิ่งครับ แนวดักปลาไหลครับบ้านน้องอีจู้ครับ ส่วนหนึ่งกับแบงตุ่มครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นมันเป็นหอยโข่งมันเป็นหอยเชอรี่นะครับเป็นหอย หน้านะครับหอยหน้าแท้ๆเลยครับนี่ ครับ พี่น้องเบิ่งปลาไหลครับเห็นไหมครับปลาไหลใหญ่ครับ ตัวใสสวยเลยครับนี่ นี่ครับ ตรงไฟผมซองนี่ครับนี่นี่นี่ เขาปล่อยน้ำมาใหม่ครับเขาปล่อยน้ำมาเจ็ดหน้าปังครับบัดนี้ ปลาออกมาจากดิน จับเอาคือสิยากแล้วครับนี่นี่นี่ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ขาดบ่นี่ นี่นะครับ อืม นะครับลูกผาสั้นแล้วพี่น้องงือนี่ครับนี่ นี่ครับบ่ได้บ่นี่ โอ้เต็มเต็มเลยครับ ไม่ปลาไหลไง อยู่ครับอยู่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 อุ้ยขาด ขาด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  ขาดครับขาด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  ขาดบ่ นี่นี่นี่ เนี่ยโอ้โห เฮ้ยลุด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 เท่าไหร่ เรียบร้อยแล้วครับ ไก่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยปลาคอครับเนี่ย ถูกป่ะโอ้โหแม่นขนาดนั้นเลยวะ เมื่อกี้ ยิงแม่นนะวะ เออเว้ย นี่ เต็มเต็มหัวเลยวะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยเล็งแป๊บเดียว เอ้า กี้สุดยอดเลยวะ
ตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วเปลี่ยนอาชีพแล้ว
เดี๋ยวอาชีพหาปลาแทน เออโอเคโอเคหอยกับหลายครับนี่ เก็บมาหันเห็นแล้วเก็บต่อ นี่จ้ะ ยิงแม่นนั่นนี่ปลาคออีกแล้วน้ำตื้นๆสองตัวครับแต่ว่าตัวนี้ตัวใส่สวย ถูกป่ะโอ้โหแม่นขนาดนั้นเลยวะ เอาเก็บไปโชว์ดิ อือหือ แต้มที่สองครับ <laughs> มาหาหนูหรือหาปลา อ่ะโอเคครับปลาไหลครับในหูต่อไปครับ โอ้โหจ้วกไปแล้ว พูดพูดพูด กลัว
หายจ้อย
ไม่หายหรอกเออ ยิงอีกเหรอ
เอาไหม
เอาดิขาดป่ะ
ตาย
ตายแล้วเราไม่ถูก
อ้าวหายเขารู้จ้อย
หาย ปลาไหลตัวหนึ่งครับปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้องได้เบิ้งปลาไหลครับ โอ้ปลาไหลหลายครับปลาไหลหน่อย ใส่ต้มครับนี่ ครับเห็นป่ะ นี่ครับ อืมปลาไหล นี่ครับ ปลาไหลอยู่น้ำดินเหนียวเลยครับพ่อเขาเจ้า ทำการปล่อยน้ำมานี่ออกมาครับ
โอ้ตัวใหญ่
หืม
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ทำไมอ่ะ
หญิงดิ
ยิงอย่างเงี้ย เมื่อกี้พลาดอยู่เลย จ่อๆเลยใกล้ๆกว่านั้นได้ไหม โอ้โหแก้ว <laughs> เออเอาว่ากันไป นี่ครับ ส่องไฟให้พี่หน่อยมันไม่ชัดเลย เอออย่างงี้ไหมอ่ะเก็บเลย แก้วใช้ได้ ทะลุเลย ไป อืมยับหอยหน้าอื้อหลาย เก็บไปต้มครับ เก็บเอาเก็บเอา ปานหอยเลี้ยง นี่ครับ น้ำไหลมาจากคลองนะครับ ดูเอาพี่น้อง เอาครับประมาณนี้นะครับ แต่ถุงใหญ่นะครับเนี่ยทั้งปลาทั้งหอยปลาไหลปลาคอครับนี่ อืมครับ โอ้ย
เก็บมือแต่เด้อนี่กัดนี่เมื่อกี้นี่มีดฟันสองตัวหุ่นกัดไม่อยากออกอะไร
นี่ครับ นี่คือประชัดเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ทั้งบ้านเขามันไม่ค่อยหนังเพราะมันไปขุดซุ้มมูนั่น
กระปูครับกระปูหน้าโอ้มันได้ยังหลาย
อืม
จับเอาอย่างเดียวมีดสักเอานะครับเนาะ เอาครับเอา
มันน่าจะไปถ่าใช่ไหม โอ้ยคือมัน มันกัดนะ
เทเทเทเอาเทเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกี้มาเทจับให้หน่อย จับให้พี่หน่อยพี่ โอ้สุดยอดนะครับ
กำลังมันเลย
เออเอาไป
อืม
อ่ะเข้าไป เออ
เจ้าเจ้ากลับแล้วติ
บ่แล้วก็หาซุ้มมาใส่เบ็ดป่า
ฮะเจ้า
น่าก็สิไปซุ้มมัน นั่นเนาะ
หืม ซื้อเอาซื้อเอาก็ซื้อเอานะ
โอ้ยบ่บ่ซื้อหรอก <laughs> มันต้องจะได้คือกันมือเนี่ยถุงมือไว้
<laughs>
มันไม่มีดวงหลายคนที่กันทุกอย่างน่ะ
เออกับ
สิไปขัวใส่ผักชีลาวซะเนี่ยเนี่ย
มกบ่เอ้ยอ้อมบ่
โอ้ยอ้อมแล้ว
อืมครับ
มึงมากัดมือยังไงบ่
คนแบ่งให้
ไหวแล้วน่ะ
ได้ปลาไหลไหมครับ
ฮะ
ป่ามันทันได้ฮู้เลยซุ้มนั่นน่ะซุ้มลูกไส้ครับหลานมันพากันมันใส่ซะดิ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มันหมันเจ้าหาต่อเป็นบ่นี่
บ่แล้วก็สิไปมันมันบาดเบิดละมือนี่
พอแล้ว ไป
ยังว่ามันสูดมันกัดเลย้
โอ
ยังว่าได้มีดฟันมันเลยบางทีมันจื้อบ่น่ะ
เจ้า ไม่ต้องบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
โอ้ยบ่น่ะ
ต้องใส่ถุงมือครับ
ไม่กับเมียบ่อยากมาหาหัวมัน
โอเคครับ